อ๋อ
นี่
ค่ะแป๊บนะคะจ้า
คุณผู้ชมไม่ชมนะ ก๋วยเตี๋ยวเมืองแม่ฮ่องสอน เมืองนี้น่าอยู่มากเลยพี่นะอากาศดีนะ
จ้า อันนี้ร้านขวัญข้าวนะคะ
ร้านขวัญข้าวนะ
จ้าหน้าโรงเรียนห้วยโป่งค่ะ
โรงเรียนห้วยโป่ง
จ้า นี่นะคะก๋วยเตี๋ยวต้มยำค่ะ
โอ้ยน่ากินมากโอ้ย น่ากินมากพี่
จ้า
มีหมู บดหมูสับเนาะ
จ้า
ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะพี่ ใช่ไหม
จ้าใส่เกี๊ยวหน่อยเนาะ
เดี๋ยวผมจะถือไปเอง
โอเค
โรงเรียนบ้านห้วยโป่ง อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน โรงเรียนบ้านห้วยโป่งอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนผมเห็นร้านอาหารตามสั่ง เขามีอาหารตามสั่งกับก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยวผมจะเข้าไปกินก๋วยเตี๋ยวนะครับคุณผู้ชม เนี่ยเมื่อไหร่ ตรงนี้ก็มีส้มตรงนี้เมืองนี้เขาบอกว่าเป็นเมืองที่ปลูกส้มเยอะมากนะครับคุณผู้ชม มีก๋วยเตี๋ยวอะไรเนาะพี่เนาะ
มีก๋วยเตี๋ยวมีข้าวค่ะ
เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูหรือก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวหมูนะ
ก๋วยเตี๋ยวหมูค่ะ ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวหมูลูกชิ้น
จะ เห็นผ่านอยู่ <laughs> น่าอร่อยมากเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูลูกชิ้นนะครับพี่นะ
ค่ะ
เดี๋ยวผม ของผมเอาเส้นเล็กชามหนึ่ง
เส้นเล็ก
เส้นเล็กครับผมเอาน้ำตกนะพี่นะ
จะมีต้มยำกันน้ำใสอะค่ะ
ต้มยำกับน้ำใสนะ เอาต้มยำก็ได้ เส้นเล็กต้มยำนะ
ยกเส้นที่หั่นอย่างนี้เนี่ย
เดี๋ยวดูแม่ค้าทำ
แกง
<laughs> มีอาหารตามสั่งด้วยนะพี่นะ
เปิดไว้นะเดี๋ยว จะเปิดละ
ยังไม่ร้อนเนาะ
จ้ะลวกเส้นจะปิดไว้นะกะ รอไปกลับเราไป กลับลงตา ปิดไว้ก่อน
ไปได้ครับนะ
มันเดือดแล้วเมื่อเช้าแต่ว่าปิดไปก่อน
ผมเล็งแล้วเมื่อเช้านี่มารอหลวงตาเขาก็จะมากินอยู่ เลยไปอันนี้ก่อน เดี๋ยวดูแม่ค้าทำ ขายดีไหมพี่ ขายดีไหมช่วงนี้
ก็เป็นบางวันค่ะ
เป็นบางวันนะพี่นะ
เป็นไง รอน้ำมันเดือด
กินก๋วยเตี๋ยว กินก๋วย
โปรโมทร้านให้ด้วย
ครับโปรโมทร้านได้ด้วยเอาพี่เอาพี่เชิญชวนได้เลยพี่เชิญชวนคนมากินก๋วยเตี๋ยวร้านพี่เลย เอามา เอาพี่เชิญชวนนะพี่
ผ่านไปผ่านมาแวะได้นะคะห้วยโป่งค่ะหน้าโรงเรียนค่ะ
ครับผม หน้าโรงเรียนนะห้วยโป่งอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนาะ
จ้า
ครับผม มีก๋วยเตี๋ยวมี
อาหารตามสั่ง
อาหารตามสั่ง
ค่ะ
เปิดตั้งแต่กี่โมงนะพี่
7 โมงถึง2 ทุ่มค่ะ
โอ้ 2 ทุ่มเลย
จ้ะ
7 โมงถึง2 ทุ่ม7 โมงเช้าก็ได้กินแล้วนะคุณผู้ชมนะ นี่ ก๋วยเตี๋ยวน้ำใสกับก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
ค่ะน้ำตกก็มีแต่ว่าบางวันก็
มีน้ำตกมันบางวันนะพี่เนาะ
วันนี้มันเป็นวันพระเขาไม่มา
วันนี้มันผ้าเขาไม่ไปตลาดอะค่ะ
โอ
ก็เลย้ไม่ได้เรียก
โอ้ ลองก๋วยเตี๋ยวนะผู้ชมนะ
จ้า เฮงๆละทีนี้หลวงตาเข้าร้าน
เนาะ เฮงๆนะพี่เนาะ มาเข้าห้องน้ำเนาะ
เข้าห้องน้ำด้วย
โอ้หายากนะพี่
หายากนั่นน่ะ
ไม่ใช่ธรรมดานะไม่ใช่แบบนี้บางท่านนะบางคนก็บอกเขาจะนิมนต์หลวงตาให้เข้าหน่อยถ้าท่านไม่เข้านะ
นั่งคิดอยู่แล้ว
อู้มันแบบ
ปกติเมื่อกี้โรงเรียนก็มีอยู่นะห้องน้ำพูดถึงเนาะ
ใช่ดิเห็นไหมก็แกยังไม่เข้าเลยแกลงมาเนี่ยก็เข้าเลย
มานี่บอกขอเข้าตรงนี้เลย
ผมว่า
จริงๆรวยๆแล้ว
มาเฮงๆรวยๆมาหาบุญเลยผมว่า
อันนี้
เดินไปตามทางนี่เขาบอกว่านิมนต์ให้หลวงตาเข้าหน่อยท่านก็ไม่เข้า โอ้
ไม่ยอมไม่เข้า
ไม่เข้าบางทีผมก็จะเข้า
ก็เมื่อกี้ก็นั่งคิดว่าเอ๊ะ
เออเนาะ เฮงๆรวย
ปกติไม่ เขาจะไม่อันนี้ง่ายๆเนาะพูดถึงนะ
ๆครับใช่เลยพี่ใช่เลย
อาจารย์
เฮงๆรวยๆโชคดีมากเลย นี่ มาดูคุณพี่ทำต้มยำ
แป๊บนะคะ นะคะขอชี้ฝรั่งหน่อยค่ะ ไปออกที่ไหนคะ เอาไปไทยเอาออกที่ไหน
อันนี้นะตรงนี้นะ
จ้ะ
ตรงนี้จะเอาไปออกช่องอานนท์กินก๋วยเตี๋ยว
อ๋อ
ช่องนี้ผมตะเวนกินก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวนะพี่
อ๋อ
ใน Facebook กับใน YouTube เข้าไปดูได้นะแต่พอ
อืม
ช่วงนี้ไม่มาตามหลวงตาก็ไม่ได้ลงคลิปนานแล้ว
จ้า
ส่วนมากผมก็จะอยู่ตะเวนกินอยู่แถว
เดี๋ยวเอาหมูไหม เอาหมด
กรุงเทพ
หมูสับใส่
ส่วนมากตะเวนกินก๋วยเตี๋ยวอยู่แถวนู้นแหละ
อ๋อ
นี่นะ
ค่ะแป๊บนะคะจ้า
คุณผู้ชมได้ชมนะ ก๋วยเตี๋ยวเมืองแม่ฮ่องสอน เมืองนี้น่าอยู่มากเลยพี่นะอากาศดีนะ
จ้า อันนี้ร้านขวัญข้าวนะคะ
ร้านขวัญข้าวนะครับผม
จ้าหน้าโรงเรียนห้วยโป่งค่ะ
หน้าโรงเรียนห้วยโป่ง
จ้า นี่นะคะก๋วยเตี๋ยวต้มยำค่ะ
โอ้ยน่ากินมากโอ้ย น่ากินมากพี่
จ้า
มีหมู บดหมูสับเนาะ
จ้า
ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะพี่ ใช่ไหม
จ้าใส่เกี๊ยวหน่อยเนาะ
เดี๋ยวผมจะถือไปเอง
โอเค
โอเคขอบคุณครับ
อ่า
ครับผมยกเองเลย <laughs> เนี่ยคุณผู้ชมนะ น่ากินมาก
เข้าทางโยก เข้าทางโยก
อืม โอ้อร่อยอร่อย อืม อุ้ยอร่อยครับคุณผู้ชมอร่อยมาก อืม ไม่ต้องปรุงอะไรเลยนะ อร่อย อืม โอ้เส้นเยอะจุเลยนะครับคนชอบกินเส้นเยอะๆนี่อิ่มเลยนะคุณผู้ชมนะ โอ้โห อร่อย อร่อยครับน้ำซุปดีมากเลย กลมกล่อม น้ำซุปดีมากกลมกล่อม อร่อยมาก อร่อยมาก
เฮงเฮง
โอ้ยเฮงมากเลยพี่ โชคดีมากๆเลย
ของจะแพงแต่ร้านนี้ราคาปกตินะคะ
น้ำซุปดีมากพี่กลมกล่อมดีมากอร่อย
ขอบคุณค่ะ
ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยพอดีเลย
จ้า ปูนมา เกลี้ยงเลยยายขาว เกลี้ยงเลย อ๋อไอ้คนนี้ที่มาโดยแม่น้องอ้ำแบบคืนว่ะแต่ว่าว่ะ
อ๋อ
เสื้อขาวๆเนี่ย
ที่ขับรถมา
เออว่าจะเมื่อก่อนว่าจะแวะซื้อส้มอ่ะเลยเรากินข้าวไปเถอะนะ
เท่าไหร่ครับคุณพี่
30 บาทค่ะ
ครับโอ้30 บาทให้ตั้งเยอะ ให้เยอะมากนะ คุณผู้ชมถ้าผ่านมาจะเข้าแม่ฮ่องสอนนะครับ
คุณมาคุณไปให้ แก้มันมีนี่40
อย่าลืมมาแวะร้านนี้ตรงข้าม
อันนี้ไปก่อนเนาะ
โรงเรียนบ้านห้วยโป่งนะตำบลห้วยโป่งนะอร่อยมากๆขอบคุณครับพี่ขอบ
ขอบคุณค่ะ